สวัสดีครับทุกทุกท่าน ผมอภิวัฒน์ ทศนกิตินะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับ ในเรื่องการแบ่ง Subnet และก็ VLSM และสุดท้ายก็คือ Summarization นะครับ ก่อนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับ เรามาเรียนรู้ในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ บางคนอาจจะมีพื้นฐานมาไม่มากนะครับ ผมก็ต้องขอเท้าความไปยังพื้นฐานก่อนนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ผมจะกล่าวในส่วนของ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นะครับ ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะแค่ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ เท่านั้นนะครับ Internet Protocol หรือตัวย่อมันคือ ip เนี่ยแหละครับนะครับ ตัวย่อคือ ip นะครับ ip address version สี่ เนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า คลาสด้วยกันนะครับ คลาสแรกคือ คลาส A นะครับ คลาส A เหมาะสมกับการนำไปใช้งานกับพวกองค์กรขนาดใหญ่นะครับองค์กรหน่วยงานขนาดใหญ่นะครับ ที่จำเป็นต้องมี host เนี่ยจำนวนมากๆนะครับ ต่อไป คลาส B นะครับ คลาส B นี้จะเหมาะสมกับการนำไปใช้กับองค์กรขนาดขนาดกลางนะครับ เช่นพวกสถาบันการศึกษา ก็ได้แก่มหาวิทยาลัยนะครับ และโรงเรียนดังๆใหญ่ๆนะครับ รวมไปถึงหน่วยงานของรัฐบาลและเอกชนนะครับ ต่อไปคือ คลาส C นะครับ คลาส C นี่จะเหมาะสมกับการนำไปใช้งานกับองค์กรขนาดเล็กนะครับ เช่นการต่อ lan ภายในบ้านนะครับพวกร้าน game อะไรต่างๆ ร้าน game ส่วนใหญ่ ร้านอินเทอร์เน็ตส่วนใหญ่นะครับ ก็จะใช้คลาส C กันนะครับ ซึ่งเหมาะสมกับปริมาณ host ที่ไม่มากนะครับ และต่อไปสองคลาสที่เหลือเนี่ย เราจะไม่ค่อยนำมาใช้งาน เราจะไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซึ่งก็คือ class D กับ class E เนี่ยนะครับ class D เนี่ย จะไม่สามารถนำมาใช้งานได้ เพราะถูกสงวนไว้สำหรับเป็น multicast address นะครับ แล้วก็ class E นะครับ ก็จะไม่สามารถนำมาใช้งานได้เหมือนกัน เพราะถูกสงวนไว้ใช้งานในอนาคต นะครับ หรือ ใช้ ในการทดลองต่างๆนะครับ ซึ่งทั้งสองคลาสนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้งานในชีวิตจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ รู้ไว้ นะครับ ให้รู้ไว้แค่นั้นนะครับ ที่ใช้งานจริงๆก็มีคลาส A B และ C นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาพูดถึงช่วงความกว้างของ ip address แต่ละคลาสกันนะครับ เราจะเริ่มที่สามคลาสแรกกันก่อนเลยนะครับ คลาส A เนี่ยนะครับ คือ ip address เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สี่ octet นะครับ นะครับ เราเรียกว่าเราเรียก ในแต่ละหลักเนี่ยว่า octet นะครับ มีสี่ octet ด้วยกันนะครับ octet แรก octet ที่สอง octet ที่สาม octet ที่สี่นะครับ ในคลาส A เนี่ยจะมีความยาวตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งสองเจ็ดจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า นะครับ ซึ่งใน octet แรกนะครับเป็นของ network ไอ ดี และสาม octet ที่เหลือเป็นของ host ไอ ดี นะครับ ในคลาส B นะครับจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่งสองแปด นะครับ ซึ่งต่อจาก หนึ่งสองเจ็ด เลยนะครับ หนึ่งสองแปดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับสอง octet แรกเป็นของ network ไอ ดี แล้วสอง octet ที่เหลือเป็นของ host ไอ ดี นะครับ จะมีตั้งแต่ หนึ่งสองแปดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่ง ถึงจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า นะครับ ต่อไปคลาส C นะครับ คลาส C ก็จะมีเริ่มตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง สองสองสาม จุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า นะครับ โดย สาม octet แรกเป็นของ network ไอ ดี นะครับ และ octet สุดท้ายเป็นของ host ไอ ดี นะครับ แล้วส่วนคลาส D กับคลาส E เนี่ย ขอความกรุณาทุกท่านนะครับ จดไปท่องจำเองนะครับ ซึ่งไม่ได้ใช้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ เอ่อ length นะครับ ความกว้าง ของ นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูดังรูปนี้นะครับ ก็คือนะครับมันจะมีกฎข้อบังคับอย่างหนึ่งนะครับ ในคลาส A B C และ D E เนี่ย นะครับ มันยังมีกฎอยู่ว่าในบิตแรกเนี่ย ของ octet หนึ่ง ต้อง ขึ้นต้นด้วยศูนย์ และในคลาส B เนี่ยใน octet หนึ่ง สองบิตแรกเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยหนึ่งและศูนย์ และคลาส C นะครับ ต้องขึ้นต้นด้วยหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ และคลาส D คลาส E ก็ตามนี้นะครับ นะครับ ซึ่ง Internet Protocol เนี่ย นะครับ ก็จะแบ่งเป็น อีก สอง ประเภทนะครับ คือ private ip address นะครับ ip ประเภท private เนี่ยนะครับ เป็น ip ที่ไม่ได้จดทะเบียน นะครับ ip ประเภท private นะครับ คือ ip address นะครับ ที่ถูกสงวนไว้ใช้งานภายใน เช่นภายในภายในองค์กรบริษัทห้างหรือร้านเป็นต้นนะครับ โดย ip ประเภท private เนี่ยเราสามารถกำหนดขึ้นมาเองนะครับ เพื่อใช้ในองค์กรนั้นๆ นะครับ เพื่อการสื่อสารภายในนะครับ การติดต่อสื่อสารภายในเนี่ยเราจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ต นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ ภายนอกเราเรียกว่าอินเทอร์เน็ต ภายใน เราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งยังมีช่วง private ip address ที่สามารถนำมาใช้ได้ ตามตารางดังนี้นะครับ นี่นะครับ class A ก็มีจากนี่ถึงนี่นะครับ class B จาก นี้ถึงนี้นะครับ และสุดท้ายคือ class C นะครับ จาก นี่ถึงนี่นะครับ ก็ไปจำมานะครับ เดี๋ยวไฟล์นี้ผมจะ แจกให้ดาวน์โหลดนะครับ เอ่อแล้วก็มีอีก ขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ private ip address เนี่ยมีวิธีการกำหนด สอง รูปแบบ รูปแบบแรกนะครับ คือการกำหนด ตัว private ip address เนี่ยแบบ static นะครับ คือกำหนดเองเลยนะครับ กำหนดเองเลยนะครับ อย่างเช่นเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็จะกำหนดเองเลยนะครับ นี่นะครับแบบ static กำหนดเองเลยนะครับ เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็ตามนี้นะครับ นี่คือแบบ static นะครับ และแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ คือแบบการ คือเราจะได้รับ ip address มาโดยอัตโนมัตินะครับ หรือแบบ ดี เอช ซี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบ ดี เอช ซี พี เนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการกำหนด private ip address แบบ dynamic นะครับ คือการกำหนด private ip address โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งนะครับ จะมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือ router นะครับ router นี่ก็ต้องตั้งค่านะครับ router หรือเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ต้องถูกตั้งค่าให้เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ ต้องถูก config เป็น ดี เอช ซี พี นะครับ ต้องถูก config ให้มีหน้าที่แจกจ่าย ip address ได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ คือ Public ip address นะครับ Public ip address เนี่ย เป็น ip address ที่ได้รับการจดทะเบียนนะครับ ซึ่ง Public ip address เนี่ย เราเรียกกันติดปากว่า ip จริงเนี่ยนะครับ Public ip address นะครับ เราเรียกว่า ip จริงนะครับ ส่วน Private ip address เราเรียกว่า ip ปลอมนะครับ ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ซึ่ง Public ip address เนี่ยนะครับ ip address สาธารณะเนี่ยนะฮะนะครับ เกิดจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือ router ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ย หรือย่อมาจาก Internet Service Provider เนี่ยนะครับ จะเป็นผู้กำหนดมาเองนะครับ เป็นผู้กำหนดและจ่ายหมายเลข Public ip address นี่มานะครับ โดย Public ip address ที่สามารถนำมาใช้งานได้ก็จะแสดงตามตารางข้างล่างนี้นะครับ Public ip address กับ Private ip address จะต้องแยกกันเลยนะครับ ห้ามนำมาใช้ปนกันนะครับ เครือข่ายภายในนะครับ ก็ต้องกำหนดเป็น private ip address เครือข่ายภายใน อย่างเช่นอะไรนะฮะอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นเครือข่าย อย่างเช่นร้าน game นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ จะต้องถูกกำหนด ip เป็นแบบ private ip address นะครับ ซึ่ง public ip address เนี่ยนะครับ พูดง่ายๆนะครับ เราจะเอาไว้ใช้ ในส่วนของ อินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่ง private ip address เนี่ยจะไม่สามารถ ติดต่อกับโลกภายนอกได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ใช้งานแค่การสื่อสารภายในเท่านั้นหรือที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะให้เครือข่ายภายในของเราเนี่ย อย่างเช่นร้าน game เอ่ย บ้านของเราเอ่ย หรือองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆ ที่ถูกกำหนด ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ถูกกำหนดเป็น private ip address เนี่ย ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เราจะทำยังไงนะครับ เรามี เทคโนโลยีที่เรียกว่า เน็ต นะครับ เน็ต ย่อมาจาก Network Address Translation นะครับ เน็ต นะครับคือการแปลงการแปลงในภาษาอังกฤษเราจะ เรียกกันว่า mapping นะครับ คือการแปลง private ip address เนี่ยมาเป็น public ip address นะครับ การแปลงหรือการจับคู่กันนั่นเอง นะครับ เพื่อเป็นการเปิดทางให้เครือข่ายภายใน นะครับหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ นะครับ ร้าน game เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ก็จะเข้าเน็ตได้นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า เน็ต เนี่ยนะครับ ซึ่ง เน็ต เนี่ย มีมีอยู่ด้วยกันอีกสามประเภทสามประเภทอีกนะครับ มีอยู่ด้วยกันสามประเภทหลักนะครับ ซึ่งนะครับ ประเภทแรกนะครับ คือ static เน็ต นะครับ static เน็ต คือการทำ เน็ต แบบ one to one นะครับ แบบ one to one ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ น้องๆคนไหนนะครับที่กำลังเรียนอยู่ในระดับมัธยมปลายนะครับ ในเนื้อหาม สี่ เรื่องฟังก์ชันนะครับ ก็จะรู้ดีนะครับว่าแบบ one to one ความสัมพันธ์แบบ one to one เป็นยังไง ก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ นะครับ เน็ต ชนิดนี้หมายความว่ายังไงนะครับ คือการกำหนดให้มีการ mapping ว่า private ip address เนี่ย เบอร์เนี่ยจะถูกแทนที่ออกไปเป็น public ip address เบอร์อะไรนะครับ โอเค ยกตัวอย่างนะครับ การติดต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เราจะมี router นะครับ เป็นตัวกลางเพื่อออกไปสู่อินเทอร์เน็ตนะครับ router เนี่ยต้องถูก config เป็น เน็ต ด้วยถึงจะทำได้นะครับพูดง่ายๆนะครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ถูกกำหนด ip address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เมื่อเรานำเอ่อเมื่อเราทำ static เน็ต แล้วเนี่ย ip address นี้นะครับ จะถูกจับคู่กับ ip address นี้นะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ใช่โดยอัตโนมัติสิ โดยที่เราเป็นคนจัดการเองนะครับ ใครเป็นคนจัดการ router ครับ router ที่ถูก config เนี่ย เป็นคนจัดการนะครับ จะจัดการเลยนะครับ จัดการว่าหมายเลข ip address เนี่ยของเครื่องเนี่ยที่เป็น private เนี่ย เวลาออกสู่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย จะต้องเป็น public ip address เบอร์นี้นะครับ คือ สองหนึ่งสามจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งสองสามจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ สองจุดหนึ่งแปดจุดสามสองจุดหนึ่งสอง ก็จะกลายเป็นเบอร์นี้ อันนี้ก็เช่นกันก็จะกลายเป็นเบอร์นี้นะครับ เนี่ยนะครับที่ผมได้อธิบายไว้ตามนี้เลยนะครับนะครับ ก็ไปอ่านมานะครับ เนี่ยนะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งเป็น Dynamic เน็ต นะครับ Dynamic เน็ต นะครับ คือการแปลงหมายเลข ip address แบบ many to many นะครับเอ่อซึ่งทั้ง Static เน็ต และ Dynamic เน็ต เนี่ยเอ่อส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเห็นใช้กันนะครับ ซึ่งมันเปลือง Public ip address นะครับ Public ip address หนึ่ง หนึ่ง ip เนี่ย หลาย หลาย หลายตังเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ร้อยสองร้อยนะครับ ราคาก็หลักพันหลักหมื่นนู่นแหละนะครับ ซึ่งการทำทั้ง Static เน็ต และ Dynamic เน็ต เนี่ยจะเปลือง ip นะครับ ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทำกันนะครับ Dynamic เอ็น เอ ที เป็นความสัมพันธ์แบบ many to many นะครับ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือ private ip address นะครับ ของเครื่องภายในนะครับ ของเครื่องภายในเครือข่ายหลาย ๆ เครื่องนะครับ จะทำการแปลงไปเป็น Public ip address ของเครื่องเครือข่ายภายนอกหลาย ๆ หมายเลขนะครับ เครื่องเครือข่ายภายในนะครับ เครื่องภายในเครือข่ายนะครับหรืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ มีการติดต่อสื่อสารแบบที่เรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ จะทำการแปลงไปเป็น Public ของเครือข่ายภายนอกนะครับ หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ หลาย ๆ หมายเลขนะครับ โดยการแปลงเป็น Public ip address นั้นนะครับ จะทำตามลำดับนะครับ คือถ้าเครื่องไหนนะครับ เครื่องไหนที่มีการ on นะครับ มีการเปิด switch ก่อนนะครับ ก็จะทำการแปลงเป็น public address public ip address ก่อนนะครับยกตัวอย่างนะครับพูดแบบนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะงงนะครับ ผมขอยกตัวอย่างดีกว่านะครับ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ชื่อ A นะครับ ขอยกตัวอย่างคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ หลายเครื่องอาจจะงงนะครับ และทำให้ผมอธิบายลำบากนะครับ เครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์ชื่อ A นะครับ สมมติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ชื่อ A เนี่ยเปิดเครื่องมาก่อนเลยนะครับ เปิดเครื่องมาปุ๊บนะครับ อินเทอร์เน็ตมีการ up อินเทอร์เน็ต up หมายความว่าอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานได้นะครับ อินเทอร์เน็ตมีการ open มีการเปิดขึ้นนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ A ใช้ private ip address คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ และในขณะนั้นเองนะครับ ได้มีการ config router หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ด้วยนะครับ เราได้ตั้ง public ip address ยกตัวอย่างในส่วนของ router ดีกว่านะครับ เราได้ตั้ง public ip address ใน router เนี่ย ไว้ สาม หมายเลขด้วยกันนะครับ หมายเลขแรกคือ สองหนึ่งสามจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งสองสามจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งและจุดหนึ่งศูนย์สองนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อมีการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่าน เน็ต ครั้งใดนั้นเนี่ย router เนี่ยนะครับ ก็จะสุ่มหมายเลข Public ip address ที่มีอยู่นะครับ มาจับคู่กับนะครับ มาจับคู่กับ private ip address หมายเลขนี้ ด้วยอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีการสุ่มนะครับ เครื่อง A นะครับ Public ip address อันแรก Public